เออวันนี้ไปเช่าหนังสือมาด้วยแหละ แต่ว่าเป็นหนังสือวิชาคณิตศาสตร์เอ้ยอยู่ไหนมาแล้วแง่ ได้แล้ว ที่หาอยู่เนี่ยเฮ้ยเล่มเนี้ยเจ๋งสุดเลย ที่เคยหามาจากร้านหนังสือนายอินน่ะ เพิ่งเจอ เฮ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดน่าอ่านน่าอ่านน่าอ่าน อืม อาจารย์บอกว่า นักคณิตศาสตร์คนหนึ่งที่ว่าเก่งตั้งแต่อายุเด็กๆ ปาสคาลแน่เลย อ๋อใช่ ปาสคาลนี่เองปาสคาล อืม โอ้ยง่วงนอนจังเลย สวัสดีครับผมชื่อนายสวิตต์ มันทรานนท์นะครับอยู่ปวชสองทับหนึ่งแผนกอาหารและโภชนาการเลขที่ สิบสาม ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุริเยนทร์ สงนวล อยู่ชั้นปวชสองทับหนึ่งอาหารและโภชนาการครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุวรรณ เชียงแก้ว อยู่ชั้นแผนกอาหารและโภชนาการระดับชั้น ปวชสองทับหนึ่ง เลขที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญภิรมย์ โกสุพรรณ ปวชสองทับหนึ่งแผนกอาหารและโภชนาการเลขที่สามสิบสองค่ะ
เรามารู้จักกับ นักคณิตศาสตร์นะครับ นักคณิตศาสตร์ที่เปลี่ยนโลกนะครับ มีแนวคิดอะไรใหม่ๆนะครับ มากมายนะครับ ก็คือมีคนหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะบอกว่าเขามีความคิดที่เหมือนว่ายังเป็นเด็กนะครับ แต่ความคิดของเขาไม่เด็กเลยนะครับ ก็คือปาสคาลนั่นเองนะครับครับ ชื่อเต็มๆนะครับ ก็คือเบสปาสคาลครับ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม เขาเป็นเป็นคนฝรั่งเศสตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะครับ บิดาของเขานะครับก็คือเอเตียงปาสคาลนี่เองนะครับ เอเตียงปาสคาลเป็นผู้ที่ว่าสอน เบสปาสคาลนะครับ ก็คือสอนหนังสือของบุตรของตัวเองนะครับ สอนไปสอนมาบังเอิญว่า พบความวิเศษของในตัวปาสคาลเองนะครับ เป็นคนที่จดจำหนังสืออะไรได้เร็วนะครับ คืออ่านปุ๊บจำปั๊บ แล้วก็ท่องสูตรนู่นสูตรนี้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อสิบ เมื่อเขาอายุ สิบสอง ปีนะครับ เขาสามารถประดิษฐ์เครื่องคิดเลขเครื่องแรกของโลก และก็ มีแนวคิดในการคิดสูตรน้ำหนักของมวลการไหลของเหลวนะครับ แรงดันของเหลวนั่นเองนะครับ และก็เมื่อเขาอายุ สิบหก ปีนะครับ เขาเป็นคนที่ว่า เสนอทฤษฎีของกรวยนะครับ คือการกรวยหรือเลขาคณิตนั่นเองนะครับ เสนอทฤษฎีต่างๆ และหลังจากนั้นนะครับ ไปไปมาๆเนี่ย เมื่อเขาอายุค่อนข้างที่จะแก่ลงแล้ว ด้วยความฉลาดของเขานะครับ เขาเกิดอาการเจ็บป่วย และก็ต้องลาจากโลกนี้ไปนะครับ นั่นไงครับ น่าเสียดายจริงๆนะครับ ที่ว่าคนเก่งๆของบนโลกของเรานะครับ ซึ่งแบบอยู่กับเราได้ไม่นาน และก็ถ้าเกิดเขาอยู่ จนถึงปัจจุบันนะครับ เขาสามารถพลิกโฉมโลกไปได้มากกว่านี้เลยนะครับ
ผลงานของปาสคาลด้านคณิตศาสตร์นะคะ มีงานเขียน Essai Maurice Communiquant ซึ่งสรุปทฤษฎีเกี่ยวกับเรขาคณิต โปรเจกต์ทีมนะคะ พัฒนามาก่อนแล้วเมื่อท่านอายุได้ สิบหก ปีค่ะ
ผลงานทางฟิสิกส์ ในยุคปัจจุบันมนุษย์สามารถประดิษฐ์เครื่องที่สามารถผ่อนแรงในการทำงานได้มาก บางครั้งคนทำงานออกแรงเพียงเล็กน้อยแต่สามารถทำงาน เช่นการยกของของหนักได้มากมหาศาล การใช้เครื่องทุ่นแรงประเภทที่เรียกว่าระบบไฮดรอลิก
เมื่อ a และ b เป็นจำนวน จริงใดๆ และ n เป็นจำนวนเต็มบวก เมื่อนำมาเรียงกัน จะได้ลักษณะรูปสามเหลี่ยม จึงเรียกค่า ลักษณะนี้ว่า สามเหลี่ยมปาสคาลครับ
ทำให้เรารู้จักทฤษฎีและแนวคิดของปาสคาลด้วยนะครับ ว่าเขามีแนวคิดและก็ที่จะเอาเอาเลขในชีวิตประจำวันนะครับ มาประยุกต์ให้เข้ากับสามเหลี่ยมปาสคาลนั่นเองนะครับ
Weren't made to study math, maybe Target or Latin. You figured out your own birthday, but that shouldn't have to happen. While you're off doing what I assume is being beaten up, I'm reading Euclid, gaining knowledge, who knows what I'll become. I hope you're fully prepared to endure this is so wild that they would scarcely a cure to a sixteen-year-old child.